อย่าลืมเขียนจดหมายมานะ
ใส่บ็อกเซอร์มาเล่นน้ำเหมือนเนี่ยฮะ
พร้อมพร้อม
พี่ว่าไปเรือละพี่ละพาย
โอ้
พี่ว่าถ่ายตูดไว้เลยเนี่ยโอ้โหตูดพี่ใหญ่สุด
พี่ตูดใหญ่สุดเหรอ
อย่าพี่ตูดใหญ่สุด
พี่เดี๋ยวฝากเช็คคนนะ15แล้ว
ได้
เดี๋ยวผมจะได้ไปก่อน
ได้
จะได้ไป
เรือหายไปไหนพุทธจำลอง
พี่แล้วน้ำแรงไหมเนี่ย
ไม่แรงนะนี่แหละ
เอากล้องมาได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
นี่เอาถุงใส่ไป ถุงพลาสติกใส่ไป
เอาฝั่งนี้โบกมือหน่อยเร็ว generation ที่2ครับอ่ะ สู้ตายสู้ตาย
บัตรประชาชนก็เอาติดตัวไปด้วยนะคะ
เฟอร์ร้องเพซ่าก่อนแล้วครับ
ใครมีบัตรประชาชนก็เอาติดตัวไปด้วยนะคะ
ขอผมจับหน่อย
เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวภาพไม่นิ่ง ไม่ได้ห่วงคนถ่ายเดี๋ยวภาพไม่นิ่ง
เดี๋ยวเข้าราชบุรีออกนู่นเลยครับ
ส่งแรงงานไปล่องแก่ง
ครบไหมครับครบไหมครับ
ฝากเองฝากยังไม่ได้ขึ้นรถ ไม่ลงเดี๋ยวฝากเอเอา
ครบไหมครับ
เอารถเอาอันนั้น
เราพาไปขับรถไปส่งครับมีไหม ไม่มีเดี๋ยวส่ง
สาวๆนะครับกลัวร้อนทาซันบล็อกเลยครับ
ซันบล็อก
ไปเลยไปเลยไปเลย ได้เลยครับชูชีพใหม่ครับ แก้เชือกเลย
ความมั่นใจเลยครับเราเป็นล่องแก่งครับ ล่องแก่งล่องแก่ง <laughs> ทำหน้าเศร้ากัน หัวดำ เอเลี้ยงเด็ก
เรียบร้อยแล้วมาเข้าร่มด้านนี้ก่อนครับ
อย่าแตกแถวครับอย่าแตกแถว
ไม่เกี่ยวครับ
ช่วยกันด้วย
เอาผู้ชายไว้
พี่ ไม่มีใครสนใจคนนี้เลยเหรอ
นี่ไงพี่มารวมกับ staff นี่ พี่อเล็กรวมกับ staff นี่
แถวหนึ่งผู้ชายอย่างน้อย2คนนะครับ
เอาเลย
ผู้ชายอย่างน้อย2คน
แถวนี้
ผู้ชายเยอะเกินครับกระจายครับ กระจายครับ
5 6งั้นก็ผู้ชายหนึ่งคนแถวนี้ค่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ผู้ชายผู้ชายกันผู้ชาย
เอาผู้ชายหนึ่งเอาผู้หญิงสลับ
ของเรามี6ผู้ชาย3ถอยมาหน่อยสี่คนแม่
2 3
แยกจากกันเลยเนี่ยนะ
เอานับเลยครับตั้งแต่ต้นแถวมาครับ
1
1
2
ปืนกระบอกไหนนะครับเจ้าที่จะเป็นคนหยิบให้ท่านนะครับ
โอ้เสื้อก็โอเคนะพี่เบนกางเกงไม่เข้ารองเท้าแตะ
กางเกงอะยังไม่ได้ใส่เลย
กางเกงเขียวก็ได้
ท่านสมาชิกครับท่านสมาชิกเดี๋ยวนิดนึงครับนิดนึง นะครับเดี๋ยว
เอาโบกมือนะครับสู้สู้
กรุณาตั้งแถวนิดนึงเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ
สู้สู้แจกปืนให้ยุติธรรมหน่อยนะ
ให้มันเป็นระเบียบนิดนึง
เอาสู้สู้หน่อย
เข้าแถวตอนลึกครับ
เอาพี่สู้หน่อย เย้
แบ่งข้างกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้หรือว่า
สีคล้ายๆกันเลยวะ ยิงกันเอง
สีเขียวสีดำ
สีดำ
แยกกันแยกกัน
ยิงพลาดทำไง
ต้องทำหน้าโหดๆหน่อย
เอ้ยน่าจะพลางหน้ากันหน่อยนะครับหน้าไปซุกดินกันหน่อย
ยังไงก็เหมือนกับพา
เอาขี้ดินมาพลางหน้าหน่อย
เดี๋ยวเราจะวางแผนกลยุทธ์กันก่อนก่อนเริ่มตี
เดี๋ยวดูแผนการตลาดกันก่อนนะครับมาระดมกันหน่อย
อาจจะได้ motivate ทีเดียวเลย
เอามองวิดีโอเลยครับ
นิดนึงนะครับเดี๋ยวรอ
เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าใครชนะ
ชนะแน่นอน
โอเค
แล้วติดใจว่าจะหาเล่นได้ที่ไหน
ระยองก็มีพี่ระยองก็มีบีบีกัน เดี๋ยวเชิญเข้าแถวนิดนึงครับเชิญเข้าแถวนิดนึงจะได้เพื่อ น้องเปิดเพลงหน่อยเดี๋ยวพี่จะ จริงดิ พี่อ้อไปไหนเนี่ยพี่อ้อ มาเต้นโชว์หน่อยดิแล้ว
พี่อ้อจะเป็นลม
เป็นขวัญกำลังใจแก่พลทหารของเราหน่อย
โอ้ย มัน
ช่วงนี้นะครับ
สันติวิธี
ครับ
สันติวิธี ครับ
เดี๋ยวเราเข้ามาเย้เฮ้อะไรอย่างงี้เดี๋ยวโหให้มัน
มีพลังหน่อยพลัง
ทีมโดยท่านโกเด้น
เดินเข้าไปยืนตรงนี้เลย
เข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อย
เฮ้พี่เป็ด
เอา
เอาเฮใส่กล้องนะครับเดี๋ยวเฮใส่กล้อง กล้องอยู่นี่นะครับอย่ายิงนะ
ครับไปเลยไปเลย
ไปเลย
หันหน้ามาด้านนี้เลยครับ
โอ้ยอย่าเอามือใส่ไอ้นั่นนะ
โอ้ยกูว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ มันเร็วเหมือนกันเราตั้งตั้งเรา
อย่าเอามือใส่ไอ้ที่กดนะครับ
หนักจริงอ่ะโอ้ยหนักหนัก ดูเอาเล่นนึกว่าจะไม่หนัก
ไวนิดนึงครับพี่ไวนิดนึง
เอาไวเลยครับไวเลยครับชี้เลยเจ้าที่หยิบไวเลยครับหยิบไวเลยอย่ายิงนะครับห้ามยิงโดยเด็ดขาดนะครับ
อย่าเอานิ้วสอดนะครับอย่าเอานิ้วสอด
เดี๋ยวขอนิดผู้ชายเดี๋ยวไม่หมดตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็คือตั้งไป2แถวนะครับ ทั้งหมด16ท่านทีมละ8 เดี๋ยวขอสี่ท่านนั่งกับพื้นได้ไหมครับนั่งตรงนี้แล้วด้านหลังยืนหันหน้าหาผมเลยหันหน้าด้านนี้เลยนั่งตรงนี้
โอเค
นั่งไปเลยนั่งไปเลยเดี๋ยวดึงขึ้นให้ นะครับนั่งให้สบายที่เหลือยืนด้านหลัง
เย้ฆ่ามัน
แบ่งไปสองแถวนะครับข้างหน้าสี่ข้างหลังสี่นะครับเดี๋ยวไม่หมดนะครับหน้าสี่หลังสี่
เลยพี่ครับ
นั่งให้ดี มาครับสีเขียวไว้เลย
ไปเลย
หน้าสี่หลังสี่ครับ สีเขียวเหมือนกันครับนั่งด้านหน้านั่งไปเลยครับเดี๋ยวดึงขึ้นให้
เชิญออกมาครับเชิญออกมาอย่าเพิ่งกด
อย่าเอานิ้วแหย่นะครับอย่าเอานิ้วแหย่
นั่งไปเลย นั่งให้สบาย
ออกมาเลยครับ
เอาผู้หญิงนั่งโอ้โหให้เกียรติผู้หญิงให้ผู้หญิงนั่ง
ออกมาเลย
อ้าวถ่ายเพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับยิงปุ๊บเข้ามานี่คือบอดนะครับ ก็คือว่าอยู่ในสนามห้ามถอดหน้ากากโดยเด็ดขาดนะครับตามนี้ในกรณีว่าคุณโดนยิงปืนมีปัญหาหน้ากากหลุดให้ชูปืนขึ้นสองมือนะครับชูปืนขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อนจะรู้ว่าเราโดนยิงนะครับชูปืนขึ้นปุ๊บโดนยิงแต่ถ้าใครโผล่หัวขึ้นมาจากบังเกอร์ยิงใส่ได้เลยอันนั้นคือปกติยิงได้นะครับเราจะมีหน้ากากป้องกันนะครับห้ามถอดโดยเด็ดขาดนะครับถ้าโผล่ปืนขึ้นมาก่อนห้ามยิงใส่อันนั้นเขาต้องมีปัญหาไม่ปืนมีปัญหาหรือว่าโดนยิงจนไม่ไหวก็คืออย่าเป็นอย่างนั้นนะครับห้ามยิงใส่ระยะอันตรายนะครับคือใกล้กันเกิน5 เมตรห้ามยิงใกล้เกิน5 เมตรเจอหน้ากัน5 เมตรห้ามยิงต่างคนต่างลดปืนลงนะครับต่างคนต่างไปไม่ใช่เจอหน้ากัน5 เมตรยิงใส่ห้ามนะครับก็คือเจอหน้า
ยอมแล้วโอ้โหแต่ปืนยังอยู่ในมือเลย
เลยจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ห้ามเกินนะครับสีเขียวก็ห้ามเกินพื้นเหลืองนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอยู่ด้านหลังพื้นเหลืองไว้ห้ามเกินนะครับบอกเริ่มบุกเข้าหากัน เอาลูกกระสุนได้ยัง เจ้าหน้าที่เปลี่ยนปืนเลยอันนี้เอาใหม่ อันนี้ปืน200นัด วาง2แม็กเลย ผู้ชมนะครับเตือนไว้ก่อนเลยต้องอยู่หลังกระจกอย่างเดียวนะครับลูกกระสุนจะเด็นออกมาโดนตาคือบอดนะครับผู้ชมต้องอยู่หลังกระจกไว้นะครับ เสื้อเขียวเตรียมตัวนะครับห้ามเกินพื้นเหลืองผมบอกเริ่มบุกเข้าหากันได้นะครับอันนี้ยังไม่เริ่มวัยรุ่นถอยมาตรงนั้น ATV ไม่ได้ครับ อยู่เป็นหน้ากระดานอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ห้ามเกินพื้นแดงนะครับบอกเริ่มบุกเข้าหากันนะครับ กด safe เตรียมกด safe นะครับลูกกระสุนพร้อมนะครับกด safe เตรียมตัวยังนะครับ ผมบอกเริ่มคือยิงเข้าบุกเข้าหากันเลยนะครับอ้าวสีเขียวพร้อมชูปืนเขียวพร้อมชูปืน ไม่ชูเราไม่เริ่มเขียวพร้อมชูปืน
เดินเบาเดินเบา
ดำพร้อมชูปืนดำพร้อมชูปืนดำพร้อมชูปืนนับ3 2 1ยิง
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
โอ้มันยิงมาถึงว่ะ
เออเหี้ยถูกนะเนี่ย เด่นเลย
ไม่มีใครก็ขยับ
เอา
เอาเดินเดินกันหน่อยสีดำเดินหน่อย โอ้สีดำนี่สวทั้งนั้นเลย
เอ้ยเอาไม้มาหน่อยเด้โอ้โหไม่กระตุ้นเลยวะ น้องน้องเอาไม้ให้พี่หน่อยดิครับ
เอายิงเลยนะยิงให้ตายไปข้างครับ
สีดำลุยเลย
จับสายได้จับสาย
ครับ
มีเพลง
สีดำครับออกหน่อยครับสีดำ
ขอเพลงปลุกใจด้วยครับ
เอา music เดี๋ยวพี่จะปล่อยเมียงูแล้ว สีเหลืองครับสีเหลืองบุกสีแดงเลยครับไม่ใช่ละ เว้ยเดี๋ยวพาไปสีลมซะนี่ไอ้โจรออกหน่อยออกหน่อยมือออกหน่อย แอบอยู่ได้
จำไอ้จูนได้ไงวะ
โอ้โหกูเห็นผมยาวๆแล้วเอาละครับสีดำสีดำบุกหน่อยแล้วสีเหลืองโอ้โหส้มท่านพีรกรอยู่ไหนครับท่านพีรกร
ไหนจำลองเลยเอาเลย
จำลองบุกครับคนเดียว โอ้โห
เหี้ยกระเด็นมาดิ
เอานะครับยิงอย่าหลับหูหลับตานะครับมองนิดนึงนะครับคนไหนตายแล้วกรุณาชูปืนออกด้วยนะครับ พี่เปียกครับพี่เปียกเดินหน่อยครับพี่เปียกเอาไอ้โจรมึงแอบอยู่ได้ เร็วๆ
สีเขียวไม่มาเลย
สีเขียวครับกรุณาเดินออกมาจากป้อมหน่อยนะครับไม่ใช่แอบยิงอย่างเดียวนะครับ อันนี้บีบีกันนะครับไม่ใช่ยิง M79 นะครับ
เอาไอ้อะไรวะอะไรน้ำตานะแกน้ำตาเคลี้ยงไป
อ้าว สีเหลืองชูปืนหนึ่งท่านครับตายหรือว่าอะไรครับ
โอ้โหกระเด็น
นะครับอ้าวถึงไหนกันแล้วเนี่ยไม่มีใครตายสักคนเลย
เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวกินเหล้าปั่นนะครับ99 บาท
แล้วครับสี
ให้กอแม็กใต้ลูกเรื่อยๆนะครับกอแม็กใต้ลูกครับ
วอแม็ก
กอแม็ก
กอแม็ก
แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยกอแม็กใต้ลูกเนี่ยเอาท่านสมาชิกครับท่านไหนยิงไม่ออกกรุณากอแม็กใต้ลูกนะครับผม
หาปุ่มเอาเอง
หาปุ่มเอาเองนะครับเพราะว่าอยู่ในสนามรบแล้วนะครับอ้าวนะครับสีดำบุกครับสีดำบุกยิงโอ้โห
ตีเข่าตีเข่
มวยแล้วครับท่านนี้นะครับอ้าวสีดำนะครับบุกหน่อยสีเหลืองสีเหลืองตรงกองหญ้านะครับบุกหน่อยนิดนึงนะครับ
ตรงกองฟางอะกองฟาง
กองฟางครับ สงสัยสวอยู่ตรงนั้นนะกองฟางอะ
เฮ้ยทำไมยกแต่ปืน